เมื่อยครับ ใส่รองเท้าปีนต้นไม้ขึ้นมา เริ่มลงแล้ว สวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุคนนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับหนุ่มบ้านโคก มื้อนี้ก็ยังมาเลาะหาดูหังต่อคือเก่านะครับ หังน้อยหังใหญ่เอาเบิด <laughs> ก็เพิ่งมาจอดรถเปิดรายการตรงนี้นะครับอยากจะบอกว่าโคตรฟุกอีกแล้วพี่น้องบ่ได้เตรียมได้อย่างส่องไปมีแม่ต่อบินลงนั่นนะครับอยู่ต่ำพร้อมนะครับ เจ๋วไปเลย เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง นี่ครับส่องอยู่นี่เนาะ มื้อนี้บรรยากาศบดดีพร้อมนะครับแดดร่มลมตกมันเสียบลงนั่นครับพี่น้องน่าจะอยู่ชายเอ้ยน่าจะอยู่ชายป่าอ้อยนี่นะครับโอ้โคตรฟุกเลยนะครับ จอดปุ๊บส่องปั๊บเห็นหางโลดไหมกะเดี๋ยวไปลุ้นกันสำหรับผู้ใดชื่นชอบการหาผึ้งหาต่อ หามิมหาแมงกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มบ้านโคกนะครับแล้วก็ฝากช่องหนุ่มบ้านโคกทาง Facebook ไว้แดนะครับไปเล่น Facebook กะไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้ลงคลิปให้เบิ่งคือกันนะครับพี่น้องไปเดี๋ยวไปเบิ่ง ครั้งแรกพอแล้วสีใหญ่บ่ใหญ่บ่ใหญ่จกเอาเบิดนะครับมื้อนี้ครับไป ไปครับเดี๋ยว เดินลงไปเบิ่งกันเลยแม่นแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เสียบจึกเสียบจึกเลยไหม อะไรฟุกปานนั้นวะ คนเฮา จอดรถปุ๊บส่องปั๊บเห็นโลดไหมพี่น้อง เดี๋ยว จะไปเลาะไปอีกนะครับหวังว่าจะพออีกขอหังใหญ่ๆนะครับ ผมมีรายได้แล้วนะครับช่วงนี้นะครับ ลำบากจริงๆครับมันหยังกับแพง หาเงินกับบ่ได้ เบิ่งสิ อยู่ตรงไหน ย้อนแสงเดี๋ยวเด้อครับ แวบ เอาใกล้ๆนี่เนาะเนี่ยพี่น้อง เด้ ลูกฟุตบอลครับ ลูกฟุตบอล เห็นไหมครับกลางจอนะ นั่นนะ เข้าใกล้หลายเดี๋ยวตอดเนาะ โอเค พอแล้ว หนึ่งรัง กะ เดี๋ยวเรา จะเลาะไปต่อนะครับ ตอนบ่ายอาจจะเอาชุดมาจกเอาตามสไตล์ เดี๋ยวถ้าบอกไปเลี้ยงเนี่ยพี่น้อง <laughs> ไป พามาเบิ่งอีกสายหนึ่งนะครับส่องจากข้างนอกพูดนะครับ เหมือนมีตัวมันทิ่มลงนี่นะครับจะเห็นตัวเดียวด้วยพี่น้อง หน้านี่นะครับ ลง ถัดจากต้นอีทึกใหญ่นี่ไป มองหาตัวบินก่อน ขอให้มันบ่อยู่สูงครับ <laughs> น่าจะเหม็นนะพี่น้อง แต่ไม่รู้ว่าจะหังใหญ่หังน้อยปันใดเท่านั้นแหละครับ มันเสียบลงแท้ๆเด้อ เลาะหาก่อน ต้นบักขามนี่ก็เป็นใจอยู่ ใส่เนาะ เสียบลงแท้ๆแล้วพี่น้อง เดี๋ยว เอาลงไปข้างล่างก่อน อยู่ฝั่งใด อันนี้ก็มาหาแท้ๆเด้อพี่น้องก็มาหาพร้อมกับพี่น้องนี่แหละครับเนี่ยก็มาตอนนี้เลยนะครับ บางท่านอาจจะบอกว่าโอ้มาหาเห็นไว้ก่อนแล้วค่อยนำมาถ่ายบ่แม่นนะครับ ก็คือออกมาก็คือออกมานะครับ ถ้าบ่ได้มาก็บ่มาเลยพี่น้อง ก่อน ต้องไปหาที่โล่ง ดูตัวมันนะครับมีเห็ดเกิดบอกว่า ฟุกเห็ดโคนได้ไหมเนาะ เสียบ ตอไม้ตายหรือว่ามันมาเอา เปลือกไม้วะพี่น้อง มันอาจจะมาเอาเปลือกไม้ตรงนี้ก็ได้เลยครับเนี่ย ผมว่ามันก็ลงนี่แล้วล่ะ เดี๋ยวขอยืนเบิ่งตัวมันก่อนพี่น้องเผื่อผมมั่วนะ <laughs> ยืนดูแล้วบ่มีครับ ขึ้นมาหัวปวกนี่ก็บ่เห็น มันอาจจะอยู่ฝั่งพุ่นก็ได้นะครับแต่ว่ามันแทงลงนี่เลย หรือไม่มันก็หังน้อยนะครับ อะไรแบบ เดี๋ยวเบิ่งดีๆก่อนพี่น้องมันอาจจะอยู่ฝั่งพุ่นก็ได้ครับมันเป็นห้วยเนาะ อืมแบบใดวะ <laughs> หลังจากเราหาฝั่งพุ่นบ่เห็นนะครับพี่น้องก็ข้ามมาอีกฝั่งนึงครับผมไปยืนส่องอยู่ฝั่งพุ่นเนาะผมมีตัวมาที่ไหนแท้ต่อมันอยู่พี่ครับอีกฝั่งหนึ่งเลย เพีย มันขึ้นจากต้นไม้ต้นนี้นะครับ ข้างบิ่งนาเพิ่นนะเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งกัน แม่นแน่นอนนะครับแต่ สีหังขนาดใดเราต้องไปลุ้นเดี๋ยวอุปกรณ์ถ่ายทำไปก่อนหวังว่าจะหังใหญ่เนาะได้จกเอาไปขายเนาะไป ไปเดี๋ยวเดินไปเบิ่งกัน เป็นหังที่สองของมื้อนี้นะครับ แต่สิมาเอาบ่อนั่นก็ อีกเรื่องหนึ่งพี่น้อง <laughs> หังแรกผมยังบ่แน่ใจว่าเราสิ ตัดไว้เอาไปเลี้ยงหรือเปล่านะครับ จริงๆแต่ผมเห็นอีกหังหนึ่งนะครับมันอยู่กับ ต้นบักโกเนาะต้นตะโก แต่ว่ามันอยู่ติดกับเถียงนาเพื่อนไหม ผมก็เลยบอกเข้าไปนะครับก็บ่ได้ถ่ายเอานะครับ จังใดเฮาก็บ่ได้อยู่แล้วนะครับ เบิ่งก่อนทางนี้ อยู่ตรงใด บินเข้าบินออก วัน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 อยู่นี่ได้ล่ะ โอ้พุ่นนะว้าวนะ เห็นแล้วพี่น้อง นี่ครับโอ้หามเติบอยู่ โอ้ยมืดเลยปะ กล้องก็ย้อนแสง อยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวกล้องซูมให้เบิ่งนะ ได้อยู่ต้นอะไรก็ไม่รู้นะครับ ขึ้นไป เลื่อยลงมาเลย โอ้ โอเคฟุกอีกหนึ่งหังแล้วพี่น้อง แก้ว <laughs> โอเคพี่น้องเดี๋ยวเราก็จะเลาะไปต่อนะครับ สิกลับมาเอาตอนใดเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ไป เห็นสองหางแล้วมื้อนี้จริงๆน่าจะได้สามบุเลยครับถ้าหางนั้นบ่อยู่กับเถียงนาเพื่อนเนาะเฮ้ยน่าเสียดาย โกโก้ เลาะมาอีกเด้อครับก็ขี่รถเข้ามาแต่พุ่นนะครับเนี่ย ส่องมาแต่พุ่นเห็นตัวอยู่นะครับก็มาส่องเลาะเอาแถวนี้ ส่องไปส่องมาส่องไปเห็นหางต่อห้อยอ้นต้นอยู่นั่นเลยพี่น้อง เดี๋ยวผมพาเข้าไปเบิ่งนะครับ โอ้หามเติบอยู่ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งนะครับเอากล้องใหญ่ไปพร้อมเดี๋ยวไปซูมเบิ่งกัน หางนี้น่าจะพอจกกำลังดีเลยนะครับ ดีไม่ดีเรามาจกเอาแต่หางนี้ครับหางที่เหลือเราปล่อยไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปตัดแต่งแล้วก็เอาไปเลี้ยงนะครับเดี๋ยวไปดูหางนี้ก่อน ฟุกอีกแล้ว <laughs> จัดว่าใหญ่ครับหางนี้ครับพี่น้อง ใหญ่กว่าทุกหางที่เคยเห็นมาเลยนะครับ อืม ตัวอ่อนหลายบ่วะ หุ่นนะครับ กลางจอนะ เข้าท่าอยู่พี่น้อง ขึ้นบ่ยากพร้อมนะครับบ่สูง โอเค จกทางนี้เลยครับมือนี้ครับ ฟุก <laughs> สวัสดีอีกรอบพี่น้อง โอเค ไปเอาชุดมาแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนชุดแล้วเราไปเอาหังนี้นะครับ อาจจะไปดูหังที่สองที่เห็นนั่นอีกนะครับ เผื่อมันตัวมันลายก็จะเอานะครับ เดี๋ยวตัดลงมาก่อน เดี๋ยวขึ้นไปจัดหังนี้มาก่อน ไป เมื่อยครับ ใส่รองเท้าปีนต้นไม้ขึ้นมา เดี๋ยวลุมแล้ว เดี๋ยวตัด ที่กิ่งหักลงไปเลยนะพี่น้อง เลย ผมมัดหมดอย่างแล้วครับ ลงมาแล้วกล้องกล้องเฮีย นี่เด้อเดี๋ยวตัดเอาไป แกะครับ ไปเดี๋ยวไปดูตอนแกะเลยพี่น้อง ครับแกะกัน ใหญ่ด้วย ขนาดใช้ได้เลย นี่อู้ แตกแตก ได้หลายเติบอยู่ครับ โอเคได้หลายอยู่ครับ เต็มถุงเลย ไปไปแกะอยู่บ้านเด้อ แก้ว กะกลับมาบ้านเลยนะพี่น้องอันนี้ก็นึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ถือว่ามันบ่เต็มดีบันไดนะครับมันบ่สบจังหวะที่มันเต็มเนาะแต่ก็พอได้อยู่ตัวใหญ่ดีนะครับ นี่ครับเต็มถาดเลยนึ่งอยู่พุ่นยังโบเบิดเด้อครับ ยังโบเบิด นี่ขาวเลย ให้แม่บ้านแกะนะครับอืมชิมก่อน อืมแซ่บเดี๋ยวแกะไปขายนะครับเนี่ยขอได้จากสองสามร้อยกันแล้วกัน โอเคพี่น้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มบ้านโคก วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ